โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเนาะ ก็ใครบ้างก็ไม่รู้แหละ เออ บอกไปอย่างนั้นแหละ ใช่ ก็วันนี้มาแปลกหน่อยนะ ใช่ เหนื่อยแล้วก็พักเนาะ เออ แล้วค่อยกลับมาเริ่มใหม่ ใช่ ก็คิดว่าจะไม่ คือยังไงดีวะ เออ คือจะห่างๆจาก YouTube ไปสัก สองสาม ปี หรือไม่ก็ปีกว่า ใช่ แล้วไว้พร้อมกว่านี้แล้วจะมาทำใหม่ ใช่ ยังไงซะทำ YouTube ก็ เออ จะทำอยู่นะ ใช่ เพราะยังไงซะมันก็คือความฝันเล็กๆน้อยๆเนาะ เออ ใช่ ทำแล้วต้องทำให้สำเร็จดิ ใช่ ก็ถ้าถึงวันที่แบบ เออ จะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังก็ รู้สึกว่าจะหาแนวทำคลิปใหม่หมดเลย ใช่ บางครั้งอาจจะไม่ใช่แนวเล่นเกมก็ได้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เออ ชีวิตประจำวัน เออ ใช่ ทำอะไรบ้าง ปิดเทอมทำไร อยู่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง หรือไม่ก็ทำเกี่ยวกับเกมต่อ หาเกมเล่น หรือ หรือไม่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ เออ เล่นเกมในคอมนะ ถ้า เออ ซื้อคอมแล้ว ใช่ ก็ชื่อคลิปก็ เออ ใช่ มันคือชื่อคลิป มันไม่ใช่ชื่อเพลง แต่ถ้าสักวันหนึ่งเวลามีความพร้อมพอ มันอาจจะเป็นชื่อเพลงก็ได้ ใช่ บอกไว้แค่นี้พอแหละ ก็เอาเป็นว่าคลิปก็ลงนานๆทีเนาะ แล้วไว้ ไว้ค่อยมาแบบ เออ ตอนที่จะทำคลิปแบบจริงจังใหม่อะ เออ ตอนนั้นก็อาจจะลงคลิปแบบทีเลยก็ได้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ไปละ เหนื่อย <laughs> ใช่ เหนื่อยแล้วก็พัก